เพราะคนในยุคนี้ทั้งเก่ง ลุย และพร้อมสู้ทุกสถานการณ์ การเผชิญหน้าท้าทายกับสิ่งสกปรก มลภาวะรอบตัว จึงเป็นสิ่งที่หนีไม่ได้ มองไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มี ไหนจะต้อง multitasking ทุกที่ทุกเวลา ไหนจะเครื่องสำอางที่ต้องคอยโปะทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ไหนจะแสงแดด ความเครียดจากสิ่งต่างๆ ทุกสิ่งที่เข้ามาอาจหลีกเลี่ยงและควบคุมไม่ได้ แต่เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมั่นใจได้ ด้วย เอจล๊อก LumiSpa iO เครื่องทำความสะอาดผิวหน้าอัจฉริยะเวอร์ชันใหม่ล่าสุด ที่มาพร้อม ไอ โอ ที เทคโนโลยี เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Wella ให้คุณได้ออกแบบการปรนนิบัติผิวได้หลายรูปแบบด้วยตัวคุณเอง จะเน้นจุดไหนจะใช้เวลาเท่าไหร่ ก็ออกแบบได้ตามใจคุณง่ายๆ เพียงปลายนิ้ว และยังให้คุณได้สนุกกับการถ่ายภาพเซลฟี่ เพื่อวิเคราะห์สภาพผิว เอจล๊อก LumiSpa iO มาพร้อมกับเทคโนโลยี Micropulse Oscillation เอกสิทธิ์เฉพาะจาก Nu Skin กับการเคลื่อนไหวแบบสลับด้วยความถี่ที่แม่นยำ ทรงประสิทธิภาพแค่ หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่งขั้นตอนง่ายๆ ใช้เวลาเพียง สอง นาที เพื่อผิวสวยและดูสุขภาพดีของคุณใน เจ็ด ประการ หนึ่ง ความอ่อนนุ่ม สอง ความเรียบเนียน สาม ความสะอาดล้ำลึก สี่ ความสว่างกระจ่างใส ห้า ความเปล่งปลั่ง หก รูขุมขนกระชับ เจ็ด ผิวกระชับ เอจล๊อก LumiSpa iO Beauty Gadget ที่คนรุ่นใหม่อย่างคุณต้องมี